ผมอยู่ที่อู่ Nut โฟร์ Wheel Auto Shop เฮียชุนนะครับ ประธานชมรมออฟโรดประจวบคีรีขันธ์นะครับ อู่นี่เปิดมานานยังครับ
เจ็ดแปดปีแล้วมั้งไม่จำ
เจ็ดแปดปีตอนนี้งานหลักของเราคือทำอะไรบ้างครับ ที่อู่เนี่ยครับ
หลักก็ มีเปลี่ยน เนี่ยแต่งรถเปลี่ยนโช้คอะไรอะไรพวกนี้แหละแล้วก็
อ่า
ถ่ายน้ำมันเครื่องมั่ง
อืม
มันเครื่องเราก็จะ จำหน่ายพวก Liqui Moly กับ Motul อยู่โมทูนอยู่
อ๋อ Liqui Moly ครับโมตุน
อ่า Liqui Moly นี่จะเป็นสปอนเซอร์หลักของการแข่งนัก
อ่า
โควิดด้วย
ใช่ หลักๆนี่คือช่วงล่าง
ใช่ใช่ช่วงล่าง
จะหนักไปทางรถออฟโรด ซะส่วนใหญ่หรือว่าแต่จริงๆแล้วรถธรรมดาก็ได้ได้หมด
ก็ ธรรมดาธรรมดา ยกคลัตช์ยกเกียร์เปลี่ยนพวกเบรกอะไรพวกนี้นะ
เออ อ่าฮะอ๋อ
ซ่อมพวกนี้แหละที่เปิดอู่นี่ก็เพราะว่าไอ้เรื่องแข่งรถนี่แหละ
ใช่
เพราะว่าเราคิดว่า เราแข่งรถแล้วเรื่องช่างเรื่องอะไร service เนี่ยนะ
ครับ
มันจะมีปัญหาเราก็เลยเปิดอู่ซะเอง
อืม อ้าวไหนๆก็ไหนๆแล้ว
ก็ช่างก็ได้ ใช่ช่างเราก็ได้ service ไปด้วย
<laughs> เออ
นั่นแหละ
ครบวงจรประเภทแรกนี่ที่นัดเขาแข่งนี้
แรกเลยก็แข่งรุ่นเที่ยวป่าทั่วไป
อ๋อเที่ยวป่าทั่วไป
อืมก็ ขี่ยังไม่เยอะหรอกก็จะมาเริ่ม ขี่จากคานแข็ง ออฟโรดโทฟี่ก็จะมีรุ่นคานแข็งแต่เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วก็จะเป็นเที่ยวป่า open ไปแล้ว
ในห้องที่ผมมาดูนี่โอ้โหมีแต่ถ้วยรางวัลเพียบไปหมดเลยนะครับรางวัลใหญ่ที่สุดที่นัดเคยได้
งาน trophy นะก็เป็นถ้วยพวกนี้ไงได้ที่หนึ่งอยู่สองสามสนาม
เนี่ยนะครับโอ้โหนี่
อันนั้นจะเป็นของเนี่ยเนี่ย trophy
นี่อ๋อบรอดโทฟี่นี่ฮะ
ปีอะไรอะไรไม่รู้เนี่ยจำไม่ค่อยได้อยู่ต้องดูในนี้
นี่ฮะ โอ้นี่นี่นี่เพียบ
ก็จะเป็นพวกคานแข็ง
โอ้ โตต้ารีโวด้วยเหรอ
รีโวได้อยู่ สามสี่ปีมั้ง ถ้วยนี้จากงานตะวันออกเป็นงานมะขามเดี่ยวมั้งเป็นถ้วยรุ่นคานแข็ง
อ๋อนี่เนี่ยครับ
อ่า
เที่ยวป่าทั่วไป
อ่าใช่
โอ้ชาเลน
เนี่ยจะเป็นพวกรีโวเนี่ยอีกสามสี่ห้าอะไรพวกเนี้ย้
โอ นี่ โอ้เยอะแหละ
น่าจะเป็นรีโวอยู่สามปีหรือสี่ปีเนี่ย
แล้วผมเห็นตรงนี้นี่ถ้วยอะไรนะนี่ก็ใหญ่
นั้นถ้วยใหญ่นั้นจะเป็นคานแข็งเมื่อสมัยเพชรบุรีตรงหลังโรบินสัน
อ๋อที่ เอ็น พี วี จัด
ปีสองที่มีรถเยอะหน่อยก็จะมีถ้วย ที่ว่าไปมาเลมั่งอะไรมั่งมันอยู่ในบ้านนี้
นี่ที่เราเห็นนี่เล็กๆน้อยๆนะอยู่ในบ้านอีกเพียบ โอ้โห
ก็ขี่มาร่วมสิบปี
เออใช่ สุดยอดที่เราเห็นก็นี่ครับ
ก็มี
มี accessory นี่ มีทุกอย่างนะครับ แล้วก็มีโช้ค roll bar โอ้เยอะเลย winch เวิร์ดเราก็รับติดตั้งได้หมด
อ่า เราก็ขายของ ไฮวินอยู่วินวิชุยนี่แต่ของเราไม่ก็ได้มาไว้ไงเราก็จะเอาก็สั่งแค่สองสองวันก็
อ๋อ ใช่
มีมา
สนใจก็มาติดต่อนะ ศูนย์ แปด สาม สาม หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์หก
เออ
สาม สอง
เออ
สนามล่าสุดที่แข่งที่สิบเซียนนี่ได้ที่เท่าไหร่ครับ นัดเนี่ย
ที่ สี่
สี่ โอ้
ได้ดี
ได้ที่สี่
พลาดไปหน่อย
พลาดไปนิด <laughs> เอ็นสุดท้ายอ่ะ
ใช่ใช่
โอ้ ไม่ครับมีลุ้นนะ
พลาดที่สุด
สำหรับชาวออฟโรดนะครับ สนใจที่จะมา service หรือว่าจะมาดูเช็คช่วงลงช่วงล่างนะครับ มาติดต่อที่ Nut โฟร์ Wheel Auto Shop ได้นะครับ อยู่หนองหอยปราณบุรีนี่เอง